ผมเกลียดท่านพ่อที่สุดในจักรวาลเลยท่านพ่อทำให้ผมขายหน้า เด็กชายจ้อยป หนึ่งทับสามเด็กชายจ้อยป หนึ่งทับสามผู้ปกครองมารับแล้วกรุณามาที่เสาธงด่วน เย้สวัสดีครับท่านพ่อท่านแม่พวกเรากลับบ้านกันเถอะครับผมอยากรีบกลับไปเล่นตะกร้อกับพี่ชายแล้วได้เลยจ้อยลูกรักแต่วันนี้พ่อไม่เล่นด้วยนะพ่อปวดท้อง
เป็นอะไรไปคะคุณ
ท่านพ่อเป็นไร พ่อไอ้จ้อยตดดังอย่างกับฟ้าผ่า อุ้ยพ่อไอ้จ้อยตด พ่อไอ้จ้อยตดเหม็นอย่างกับหอยแมลงภู่เน่า กลิ่นอย่างกับผ้าอ้อมใช้แล้วของเด็กทารกที่เพิ่งกินแกงกะหรี่ เรารีบกลับกันเถอะผมอายจนอยากจะเอาหัวมุดดินแล้ว จ้อยพ่อขอโทษจ้อยจ้อยเปิดประตูให้พ่อหน่อยลูกเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยแม่
ไอ้จ้อยนี่พี่เองขอเข้าไปหน่อยสิ
นี่เป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของผมเลย
โอ้นะโอ้ไม่เป็นไรนะไอ้จ้อยไม่ต้องร้องท่านพ่อเขาไม่ได้ตั้งใจเราไปเตะตะกร้อกันดีกว่า นั่นท่านพ่อมาเคาะอีกแน่เลยสงสัยอยากจะมาขอโทษขอโพยไอ้จ้อยนั่นแหละพี่เปิดให้พ่อเข้ามานะ
ก็ได้ครับ แกพลาดแล้วที่เปิดประตู
เฮ้ยไอ้ปีศาจไข่เป็ดสามหัว
แกมาทำอะไรที่นี่ออกไปจากบ้านของเราซะ
วันนี้คือวันตายของพวกแกฉันจะกินตับไตใส่พุงแกให้หมด
เสียงดังเอะอะอะไรกันเฮ้ยไอ้ปีศาจไข่เป็ดสามหัว
ท่านแม่
ฉันจะกินตับกินม้ามลูกๆของแกให้อร่อยเลยอย่าทำจ้อยลูกรักของผมนะแกต้องการอะไรฉันไม่ต้องการอะไรนอกจากตับม้ามไส้และเสี่ยงจี
เคี้ยเคี้ยเคี้ย
ไม่นะจ้อยพ่อมาช่วยแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ท่านพ่อ
เอาละถึงเวลากินไส้แล้ว
ผมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ว้าวอร่อยดีจริงๆถึงตาพวกแกแล้ว
ไม่กูไม่อยากตาย
อยากกินจ้อยลูกรักของผมนะกินผมคนเดียวก็พอท่านพ่อไม่ไม่ต้องแย่งกันฉันจะกินทุกคนนั่นแหละแต่ถ้าแกอยากตายนักฉันจะกินแกก่อนก็ได้
ไม่ท่านพ่อ
พ่อรักลูกนะจ้อย ไอ้เจ้ามนุษย์เจ้าเล่ห์แกรู้ได้ไงว่าตดคือจุดอ่อนของฉันและตดมันเหม็นขนาดนี้เหม็นอย่างกับ เหม็นอย่างกับผ้าอ้อมใช้แล้วของเด็กทารกที่เพิ่งกินแกงกะหรี่
มันตายแล้วเรารอดแล้วชโย
ท่านพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าพ่อไม่เป็นไรแผลไม่ลึกมากพ่อตกใจกลัวสุดขีดก็เลยเผลอตดออกมาตดของท่านพ่อช่วยชีวิตพวกเราไว้ผมจะไม่โกรธเวลาท่านพ่อตดเน่าอีกแล้วตดของพ่อหอมที่สุดในโลกเลยครับ
ผมอยากดมตดของพ่อทุกวันเลย <laughs> ผมรักท่านพ่อครับ
ผมรักท่านพ่อครับพ่อก็รักลูกนะจ้อย
แล้วไอ้หมอนั่นเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ
<laughs>